จัดการเรียนการสอน สร้างผู้นำอาเซียน นโยบายข้อนี้บอกว่าเขาจะให้ทุนกับนักเรียนต่างประเทศ สัก5 ทุน คัดเอานักเรียนเก่งๆจากต่างประเทศมาเรียนในไทยเมื่อเรียนในไทยเสร็จเขาก็มีความรู้และวัฒนธรรมแบบไทยนำความรู้และวัฒนธรรมแนวคิดของไทยไปใช้ในประเทศเขาเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นแกนในการพัฒนาความรู้ของไทยอยู่ตรงนั้น เหมือนกับที่นักวิชาการไทยไปเรียนต่างประเทศใช่ไหมครับเรียนอังกฤษอเมริกากลับมาก็นำมาใช้ นี่คือนโยบายสร้างผู้นำอาเซียนคือการให้ทุนเด็กต่างประเทศมาเรียนในไทย ทุนการศึกษาเพื่ออนาคตก็กลอ ให้ยืมเรียนเรียนก่อนผ่อนทีหลังเงิน 16,000 ถึงได้ผ่อนนะครับ ครูมืออาชีพ โครงการครูมืออาชีพนี่ก็คัดเลือกจากนักเรียนที่มีความสนใจอยากเป็นครู เรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 มีคะแนน 3.00 คะแนนจาก 3.0 มาจาก 1 สะสมทุกวิชาจะต้องได้ 3.00 2 สะสมวิชาครูจะต้องได้ 3.00 3 สะสมวิชาเอกต้องได้ 3.0 แล้วก็มาสมัครเข้าโครงการ สมัครเสร็จมีคนเท่าไหร่ไม่รู้ เมื่อมีคนเท่าไหร่ไม่รู้แล้วเนี่ย ถ้ามีคนเกินจำนวนก็ใช้วิธีการจับสลาก ไม่ได้สอบนะครับจับสลากก่อนได้เป็นครูมืออาชีพ จากสาขาวิศวะอะไรก็ตามที่เขาสนใจอยากเป็นครูแล้วไปเรียนวิชาชีพครูครับ Fix It Center อันนี้ก็เป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียนอาชีวะซ่อมสร้างเพื่อชุมชนการศึกษาดับไปใต้เน้นการมีส่วนร่วมของการจัดการศึกษา นะครับ อาชีพชุมชนมินิ MBA การบริหารจัดการ เรื่องของ กระทรวงศึกษาไทยปลอดภัยไร้บุหรี่ โรงเรียนของท่านขึ้นป้ายหรือยังครับ ขึ้นป้ายห้ามสูบบุหรี่เขตปลอดบุหรี่ ห้ามสูบบุหรี่ให้คนเห็นนะหลักคิดง่ายๆห้ามสูบบุหรี่ให้คนเห็นวันนั้นผมไปเป็นประธานเปิดอะไรไม่รู้ที่เขตผมก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเขาถามว่าสูบให้เมียเห็นได้ไหม ได้ไหมครับ ผมเลยถามว่าเมียเป็นคนไหม เพราะเขาห้ามสูบให้คนเห็น ศูนย์กลางการศึกษานานาชาตินะว่า Education Hub ต้องการให้ไทยเป็นศูนย์กลางให้เข้ามาเรียนตอนนี้ฮับของเราก็มีที่หนองคายใช่ไหมครับฮับที่หนองคายก็มีนะครับ อัจฉริยะสร้างได้อันนี้เขาก็คัดเลือกนักเรียนที่มี IQ 130 นะ นักเรียนที่มี IQ 130 คัดเลือกเสร็จเอาไปติวติวเสร็จเอาไปแข่งขันในระดับนานาชาติจะเป็นพวกโอลิมปิกคณิตศาสตร์พวกนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตตำบลหมู่บ้านทุกตำบลจะต้องมีอินเทอร์เน็ต คูปองสร้างเสริมอัจฉริยะเป็นเงินค่าอ่านหนังสือคนละ300 บาทเน้นกศนครับ โรงเรียนในโรงงาน ก็มีตัวอย่างเช่นอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวะร้อยเอ็ด นะครับโรงเรียนในโรงงานเอาโรงงานมาตั้งไว้ในโรงเรียนเอาโรงเรียนไปตั้งไว้ในโรงงานเพื่อได้ฝึกประสบการณ์จริงนะครับ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของอาชีวะ พลังครูเนี่ยก็แก้ปัญหาหนี้สินลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ตัวนี้แหละน่าสนใจนะครับกองทุนพัฒนาวิชาชีพเนี่ย ถ้าเริ่มโครงการกู้เมื่อไหร่เนี่ย ครูบาอาจารย์เราก็จะมีเงินเยอะ แล้วก็พอที่จะผ่อนชำระได้อย่างสบายๆเช่นตอนนี้กู้ชปคต้องส่งเดือนละสมมตินะครับส่งเดือนละ 30,000 มันร้อยละ 7ใช่ไหม7 3 เดือนเอาเป็นว่าส่งเดือนละ 10,000 แล้วกัน ส่งเดือนละ 7,000 แล้วกันสมมติว่ากู้ชปคต้องส่งเดือนละ 7,000 แต่ถ้ามากู้โครงการนี้ส่งเดือนละ 4,000 ต่างกัน 3,000 นั่นก็หมายว่ามีเงินเดือนเพิ่มขึ้น 3,000 นะครับ โรงเรียนร่วมพัฒนา โรงเรียนร่วมพัฒนาเช่นเครือข่ายแข่งกันโมเดลนะครับ การเทียบ